อ่ะต่อไปเรามาดูข้อที่ ยี่สิบห้า กันนะครับ โจทย์ข้อที่ ยี่สิบห้า บอกว่าจงคำนวณหา อ่า A แอมโมเนียม titer นะของสารละลาย ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal ของแอม อ่า ของไฮโดรคลอริกแอซิดนะครับ B หา อ่า แบเรียมออกไซด์ titer ของสารละลาย ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal ไฮโดรคลอริกแอซิดนะครับ โดยพี่จะสาธิตเฉพาะข้อ A เท่านั้นนะครับ ส่วนข้อ B ให้นิสิตไปทำเอาเอง เพราะมันหลักการคล้ายๆกันนะครับ คำว่า titer นะครับ titer นะ มันหมายถึงมิลลิกรัมของไทแทรนนะ เราต้องหามาเป็นมิลลิกรัมของไทแทนนะครับ ที่ทำปฏิกิริยา ปฏิกิริยาสมมูลนะ พอดีกับ หนึ่ง มิลลิลิตร ของไตแตน ที่ความเข้มข้นกำหนดให้ หมายความว่าอย่างแอมโมเนียม titer นะครับ ของสารละลาย ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal hydrochloric ก็ต้องมาหาว่า titer ของมันนะฮะก็หมายถึงว่ามิลลิกรัมของแอมโมเนียที่สมมูลนะครับกับ หนึ่ง มิลลิลิตร ของ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal hydrochloric acid มันหมายถึงมิลลิกรัมของแอมโมเนียมแอมโมเนียนะฮะที่ทำปฏิกิริยาสมมูลพอดีกับ หนึ่ง มิลลิลิตร ของ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal hydrochloric acid นะก็คือโจทย์ให้หามิลลิกรัมนั่นเองนะฮะมิลลิกรัมของแอมโมเนียที่สมมูลกับ หนึ่ง มิลลิลิตร ของ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal hydrochloric นะของความเข้มข้นที่กำหนดให้นะครับ อันดับแรกเราต้องเขียนปฏิกิริยาเคมีขึ้นมาก่อนนะแอมโมเนียทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งได้เป็นแอมโมเนียมคลอไรด์นะฮะเราเขียนกรัม equivalent นะเขาให้โจทย์มาเป็น normal นะครับ เราก็ต้องเขียนเป็นกรัม equivalent ของแอมโมเนียนะจะสมมูลพอดีกับกรัม equivalent ของไฮโดรคลอไรด์นะเราต้องการหากรัมของแอมโมเนียแล้วก็สูตรกรัมแอมโมเนียหารด้วย equivalent weight ของแอมโมเนียนะเท่ากับ เอ็น วี ส่วนพันของไฮโดรคลอริกเพราะเราเขากำหนดมาให้เป็น normality ของไฮโดรคลอริกนะ V ก็คือ หนึ่ง มิลลิลิตร ก็คือเป็นของ titer นะส่วนพันก็คือแปลง ml ให้กลายเป็นลิตรนะฮะ จากสมการมันเป็นปฏิกิริยา acid base นะฮะ reaction นะ ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนโปรตอนกันหนึ่งโปรตอนนะ มีแลกเปลี่ยนโปรตอนหนึ่งโปรตอน เพราะฉะนั้น valency equal อ่ะ valency number จึงเท่ากับหนึ่งนะครับอ่า valency เท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่ากรัมของแอมโมเนียหารด้วย equivalent weight ของแอมโมเนียก็คือ molecular weight ของแอมโมเนียหารด้วย valency number คือหนึ่งนะครับ เท่ากับ เอ็น วี ส่วนพันของไฮโดรคลอริก ย้ายเอามวลโมเลกุลของแอมโมเนียแล้วก็เลข valency เนี่ยย้ายไปคูณอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ว่ากรัมของแอมโมเนียนะจะเท่ากับ เอ็น วี ส่วนพันของไฮโดรคลอริกคูณด้วยมวลโมเลกุลของแอมโมเนียหารด้วยเลข valency number นะคือหนึ่งนะแทนค่าลงในสมการก็คือ normality คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ กรัม equivalent per liter คูณด้วยปริมาตรที่อ่ะที่ของ titer คือ หนึ่ง มิลลิลิตร นะหารด้วย พัน มิลลิลิตร per liter นะครับมวลโมเลกุลของแอมโมเนียคือ สิบเจ็ดจุดศูนย์สามหนึ่ง กรัม per mole นะเลข valency number คือ หนึ่ง กรัม equivalent per mole นะฮะจากตรงนี้นะ ml ตัด ml ลิตรตัดลิตรนะครับกรัม equivalent ตัดกรัม equivalent โมลตัดโมลหน่วยสุดท้ายที่เหลืออยู่คือเป็นกรัมนะกดเครื่องคิดเลขได้ตัวเลขออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ กรัมของแอมโมเนียเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ กรัม แปลงให้เป็นมิลลิกรัมก็คือคูณ สิบกำลังลบสามหารด้วย สิบกำลังลบสาม สิบกำลังลบสามคือมิลลิ เอา สิบกำลังลบสามด้านบนแปลงเป็นมิลลิกรัม สิบลบสามอ่าสิบกำลังลบสามด้านล่างเอาย้ายไปคูณด้านบนก็คือคูณ สิบกำลังสามนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ คูณ สิบกำลังสามก็ได้เป็น สองจุดศูนย์สี่ มิลลิกรัมออกมานะเพราะฉะนั้น titer ก็คือ หนึ่ง มิลลิลิตร ของ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal hydrochloric จะทำปฏิกิริยาสมมูลพอดีกับ สอง ศูนย์อ่าแอมโมเนีย สองจุดศูนย์สี่ มิลลิกรัมนะหรือกลับกันแอมโมเนีย สองจุดสองศูนย์สี่ แอมโมเนีย สอง เอาใหม่นะแอมโมเนีย สองจุดศูนย์สี่ มิลลิกรัม จะทำปฏิกิริยากับ titrant ก็คืออ่าไฮโดรคลอริกอ่าหนึ่งมิลลิลิตรนะความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal นะครับ ต้องหาออกมาว่าต้องใช้ titrant กี่มิลลิกรัม ถึงจะทำปฏิกิริยาพอดีกับ หนึ่งมิลลิลิตรของสารไทแทนที่ความเข้มข้นที่กำหนดให้นะ วิธีที่สองนะเราอาจจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ เช่นเรารู้ว่าอ่าหนึ่งลิตรนะหนึ่งลิตร หรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ของหนึ่ง normal hydrochloric นะ มันก็คือมี หนึ่ง กรัม equivalent ของไฮโดรคลอริกนะ มันก็จะทำปฏิกิริยาสมมูลพอดีกับแอมโมเนีย หนึ่ง กรัม equivalent นะ ซึ่ง หนึ่ง กรัม equivalent ของแอมโมเนีย มันก็เท่ากับ equivalent weight ของมันนะฮะ ก็คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์สามหนึ่ง หารด้วย หนึ่ง นะฮะ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่ะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ของหนึ่ง normality ไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยาสมมูลพอดีกับ สิบเจ็ดจุดศูนย์สามหนึ่ง กรัม อันนี้คือ หนึ่ง กรัม equivalent นะ ของแอมโมเนีย อันนี้คือ หนึ่ง กรัม equivalent ของไฮโดรคลอริกนะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง มิลลิลิตร ของ ศูนย์จุดสองศูนย์ normal ไฮโดรคลอริก จะทำปฏิกิริยาสมมูลพอดีกับ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์สามหนึ่ง กรัมนะ คูณ ตัวนี้ก็ย้ายมาคูณตรงนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal หนึ่ง มิลลิลิตร ก็ย้ายมาคูณนะ ส่วนตัวด้านบนก็ย้ายมาเป็นตัวหารนะฮะ ก็ได้เป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์สามหนึ่ง กรัม คูณ หนึ่ง มิลลิลิตร คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal หารด้วย พัน มิลลิลิตร คูณด้วย หนึ่ง normal นะ normal ตัด normal ml ตัด ml หน่วยสุดท้ายเป็นกรัมนะ กดเครื่องคิดเลขได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ กรัม หรือ สองจุดศูนย์สี่ มิลลิกรัมนะ หนึ่ง มิลลิลิตร นะ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ normal ทำปฏิกิริยาพอดีกับแอมโมเนีย สองจุดศูนย์สี่ มิลลิกรัมนะครับ ก็ตอบนะฮะ